สนับสนุนโดยปิยเวชวิตามินดีวอเตอร์ดื่มทุกวันมั่นใจ สวัสดีครับแฟนๆ autolifethailand.tv ทุกท่านครับ ผมนิธิท้วมประถมครับ วันนี้ครับท่านผู้ชมครับ ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาพบเจอกับเจ้ารถยนต์ไฟฟ้าที่น่าสนใจมากๆ อีกหนึ่งรุ่น ที่วันนี้ในบ้านเรานะครับ มีผู้นำเข้ามาจำหน่ายแล้วครับ นี่ครับอยู่ข้างผมครับ Ford Mach-E รถยนต์ไฟฟ้าจากแบรนด์ Ford รุ่นแรกในโลกนี้นะครับ วันนี้นะครับ Car Loft Auto Import นะครับได้นำเจ้า Ford Mach-E เนี่ยเข้ามาจำหน่ายในบ้านเราแล้ว และไม่ได้นำเข้ามาจำหน่ายแต่เพียงอย่างเดียวนะ เขายังรับผิดชอบในเรื่องของบริการหลังการขายอย่างเต็มรูปแบบด้วย ราคาค่าตัวตัวนี้บอกกันไว้ตอนต้นเลยครับ 4.29 ล้านบาท น่าสนใจมากๆนะแลกกับอะไรบ้างครับแลกกับความเป็นรุ่นแรกของรถไฟฟ้าของ Ford เจ้า Mach-E ตัวนี้นะ แรงม้าไม่มากไม่น้อยครับ 351 แรงม้า 580 นิวตันเมตร มอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว range ระยะทางวิ่งได้ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง 531 กิโลเมตร แต่ใช้งานจริงอยู่ที่ 480 กิโลเมตร 490 กิโลเมตร แน่ๆ ขึ้นอยู่กับการขับขี่ของคุณนะ เพราะเจ้าตัวนี้นะครับ ความเร็วสูงสุดนะครับอยู่ที่ 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขับเคลื่อน 4 ล้อ Full Time All Wheel Drive ด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันในรายละเอียดนะครับว่า SUV ไฟฟ้าคันนี้รูปร่างรูปทรงแบบนี้น่าสนใจมากน้อยแค่ไหน เทคโนโลยีที่เขาให้มามีอะไรบ้าง เริ่มตั้งแต่หน้าตา ความเป็น Mach-E เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าหนีดีไซน์ของ Ford ออกไปอย่างเห็นได้ชัดนะครับ กระจังหน้าไม่มีรังผึ้งอะไรต่ออะไรแล้วนะ เพราะไม่มีความจำเป็นต้องระบายความร้อนอีกแล้ว นี่คือมอเตอร์ไฟฟ้าโลโก้ Mustang ชัดๆ อยู่แล้วนะครับ โลโก้ Ford แบบนี้มีทั้งหน้าและหลังเป็นม้าวิ่งแบบนี้ม้าป่าในสไตล์ของ Mustang กล้องหน้ามีมาให้ระบบเทคโนโลยี ความปลอดภัยไฮเทค Adaptive Cruise Control มีเตือนรถออกนอกเลน มีระบบดึงพวงมาลัยกลับให้รถอยู่ในเลน มีระบบเตือนการชนด้านหน้า และเบรกอัตโนมัติด้านหน้ามาให้ โอ้โห ให้ใช้ย่อยนะ เซ็นเซอร์หน้ามีมาให้ ไฟหน้าเป็น Adaptive LED เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ เปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ และเลี้ยวตามองศาพวงมาลัยด้วย นี่ให้มาเต็มระบบนะ LED นี้เต็มระบบ โอ้ กล้องหน้าอยู่นี่นะครับเรดาร์เซนเซอร์อยู่นี่ทั้งนั้นนะครับ นี่คือด้านหน้าของเจ้า Ford Mach E นะ หลายๆ คนก็สงสัยนะ หลายๆ คนก็มองว่าสวยหรือไม่สวย แล้วแต่ความชอบแต่ละคนแล้วครับท่านผู้ชมครับ บางคนก็บอก เฮ้ย มันเหมือนฮุนไดไฟฟ้าเลยอะดีไซน์การออกแบบไปใกล้เคียงกันก็ว่ากันไป แต่ในส่วนตัวแล้วผมว่ามันมีบุคลิกใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ โอ้โหชอบตรงม้าป่าตัวนี้สวยว่ะไล่มาด้านข้างนะครับท่านผู้ชมครับ นี่มาเลยดีกว่าในส่วนของด้านข้างนะ นี่ซุ้มล้อแบบนี้นะครับ สีดำเงานะ มาพร้อมกับล้อนะครับ ล้อขนาด 19 นิ้วของ Bridgestone ตัวนี้มาในรุ่น Turanza นะครับ แน่นอนครับ เน้นสปอร์ต เน้นนุ่ม เน้นเงียบ โอ้โห ดูลายล้อแม็กเป็น Ford Mustang ชัดๆ เลยนะเนี่ย คาลิเปอร์สีแดง โคตรสวยเลยดูลายล้อแม็กดิ โอ้โห สวยว่ะ ชอบอะนะครับ แค่ล้อก็ชอบแล้วนะครับ ดูนี่ นี่ Treadwear 320 นี่ก็ทนใช้ได้นะ Traction A Temperature A โอ้โห เน้นสปอร์ตเต็มๆ Traction A ด้วย แม่แต่ยังไม่ใช่ AA นะ เป็น A โอเค Treadwear อยู่ที่ 320 ก็แปลว่ามีความทนทานระดับหนึ่ง กระจกมองข้างนะครับ เป็นสีดำเงาและสีดำด้านตรงนี้นะ ไฟเลี้ยวมีมาให้ มี blind spot มาให้ มี RCTA มาให้ แต่ไม่มีไฟส่อง ไม่มีไฟโลโก้ที่เป็น Mach E นะครับ ส่องที่พื้นนะไม่มีให้ แต่กล้อง 360 มีมาให้คุณอยู่แล้ว หลังคานะครับเป็นหลังคา panoramic sunroof นะใหญ่มากๆตั้งแต่ตรงจุดนี้ไปจนถึงตรงนี้โคตรใหญ่เลยอะหลังคานะครับ และจุดเด่นอีกหนึ่งจุดนะครับ นี่เขียนไว้ชัดเจน Mach E 4X ก็คือขับเคลื่อน 4 ล้อและเป็นรุ่น Mach E ด้วยอ๋อโอเคมาก ๆ และที่โดดเด่นอีกหนึ่งจุดและฮือฮามาก ๆ ในความเป็น Ford Mach E ก็คือนี่ครับ ที่เปิดประตูล็อกประตู ไม่มีมือจับเห็นไหมท่านผู้ชม ไม่มีมือจับนะครับ มือจับอยู่ตรงนี้ และนี่คือ ปุ่มเปิดปิดประตูอยู่นี่ครับท่านผู้ชม และถ้าเราตั้งระบบล็อกนะครับ นี่คือรหัสเลข เราสามารถที่จะกดเลขตั้งรหัสเลขเข้าออกประตูนี้นี่ครับโอ้โหและมือจับอยู่ตรงนี้ เปิดปิดเบามากนะครับท่านผู้ชม สวยงามมากและกดเปิดปิดนี่ กดล็อกก็เช่นกันนะครับ โอเคมากๆนะตัวนี้ โอ้โห โคตรเท่เลยอะนะครับ ล็อกปลดล็อกกดบริเวณนี้ หรือจะใช้รีโมทก็ได้นะครับ เพราะเขามีรีโมทให้ 1 ตัว เป็นอุปกรณ์ที่ขี้เหร่ที่สุดในเจ้า Ford Mach E นี้รีโมทโอ้โห ดูดิ ลืมออกแบบมาหรือเปล่าเนี่ย เป็นพลาสติก กล่องพลาสติกเล็กๆ แบบนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ไปวางรวมกับ Ford Ranger นี่ Ford Ranger หยิบ Ford Ranger ก่อนเลยนะ รีโมท Ford Ranger กับ Everest ดูดีกว่าอีกอะนี่กองแก๊งมากเลยอะคนออกแบบลืมออกแบบรีโมทมานะครับ กดรีโมทนี่ได้เช่นเดียวกัน ปรับพับด้วยไฟฟ้านะครับ คือคุณจะสามารถที่จะปลดล็อกจากประตูก็ได้จากรีโมทก็ได้ ด้านท้ายเช่นกัน การเปิดประตูทุกบานนะครับ ทั้ง 4 บานใช้สัญลักษณ์กดเปิดปิดตรงนี้ และเวลาเปิดนี่เขาจะเด้งออกมาให้คุณด้วยนะ จึง เห็นนะมันเด้งออกมาให้ด้วยดังนั้นนะครับไม่ต้องสงสัยว่าทำไมบริเวณประตูหลังไม่มีมือจับให้เปิดและปิดเพราะกดปั๊บเขาเด้งมาคุณสามารถที่จะจับจากบานประตูเปิดได้เลยนะครับนี่คือการออกแบบที่ชาญฉลาดมากๆและสวยงามด้วยนะมันก็เลยไม่ต้องมีมือจับให้เสียการออกแบบรูปแบบแบบนี้ตัวนี้เป็น SUV แบบ Sport Coupe หน่อยนะท้ายลาดตัดมาแบบนี้เดี๋ยวเราจะไปลองนั่งกันดูซิว่าห้องโดยสารด้านหลังผู้โดยสารตอนหน้าคับแคบหรืออึดอัดหรือไม่เดี๋ยวรู้กันด้านท้ายก็ท่านผู้ชมครับด้านท้ายไล่มานะความเป็น Ford Mustang ยังชัดเจนอยู่นะครับคือไฟท้าย LED แนวตั้งแบบนี้คือ Mustang เลยใน Ford Mustang ไฟท้ายก็เป็นลักษณะนี้แต่นี่ก็เป็น LED เต็มระบบอยู่แล้วไม่ต้องกังวลโลโก้ Mustang ชัดเจนอยู่แล้ว All Wheel Drive นะครับชัดเจนว่าระบบตัวนี้ขับเคลื่อน 4 ล้อเซ็นเซอร์ด้านหลังกล้องมองหลังมีมาให้ไฟเบรกนะครับนี่ มีไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ตรงนี้เปิด ไฟฟ้า นะครับเปิดปิดไฟฟ้าสวยๆมี kick sensor หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันซิ เฮ้ยมี kick sensor มาให้คุณด้วยนะครับทั้งเปิดและปิดนะ แหม4.2 ล้านให้มาก็โอเคอยู่แล้วนะครับโอ้ เฉียบแต่เดี๋ยวจะให้ดูครับท่านผู้ชม ไม่มียางอะไหล่เจ้าตัวนี้นี่คือพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะครับของเจ้า Mach-E ตัวนี้นะใช้ชุดซ่อมยางนะครับใช้ชุดซ่อมยางอันนี้ก็เป็นสายชาร์จที่เขาให้มาเบาะสามารถที่จะปรับพับราบลงไปได้นะครับท่านผู้ชมครับมีช่องเสียบ power outlet ให้บริเวณนี้อีกหนึ่งช่องนะเบาะหลังนะครับสามารถที่จะปรับพับราบลงไปได้นะแบบ 60-40 นะครับท่านผู้ชมกดสลักบริเวณพนักพิงนี่ พับลงไปง่ายๆเลยนะครับเห็นไหมพับราบลงไปแล้วนี่คือพื้นที่เก็บสัมภาระของเขานะและบริเวณนี้มีที่บังสายตาจะกางไว้หรือไม่กางก็ได้เฮ้ยโอเคมากไอ้ชิ้นส่วนมันดูดีมากเดี๋ยวเราไปลองนั่งในห้องโดยสารกันท่านผู้ชมครับดูซิว่าแคบหรือไม่แคบนั่งโดยสารเป็นอย่างไรครับ และตอนนี้นะครับเข้ามาอยู่ในตำแหน่งของผู้โดยสารตอนหลังของเจ้า Ford Mustang Mach-E แล้วนะโอ้โหต้องบอกว่าใหญ่นะครับท่านผู้ชมนี่ดู legroom สบายมากเบาะนั่งตอนแรกนะครับท่านผู้ชมครับพนักพิงเนี่ยผมนึกว่าองศาของเบาะเนี่ยมันจะชันดูจากสายตาเลยเนี่ยมันชันแต่พอมานั่งจริงมันเอนใช้ได้เว้ยท่านผู้ชมโอเคเลยนั่งสบายที่พิงศีรษะก็ดีและจุดเด่นเขานี่เห็นไหมหลังคาเนี่ยเป็น Panoramic Sunroof ฟิล์มตึบเลยนะตัวนี้นะครับท่านผู้ชมแต่ไม่มีม่านนะตรงจุดนี้คืออีกหนึ่งจุดที่ยังน่าสนใจ มากๆว่าใช้งานจริงมันจะร้อนหรือเปล่า ใช้งานจริงมันจะไหวหรือเปล่า นี่คือสเปคของอเมริกานี่เป็นรุ่นแรกเลยนะครับ มาแบบนี้เลยไหวไหมวะเนี่ย แต่แม่งโคตรหล่อนะครับ เอาว่าถ้าขับคันนี้ใส่หมวกแบบผมเนี่ยปลอดภัยทั้งครอบครัวเลยนะ ใครนั่งคันนี้เอาใส่หมวกไว้ก่อน มันได้หล่อครับท่านผู้ชมโอ้โหมันแบบโห open sky มากเลยเนี่ยโหดูดาวดูลมดูฝนได้สบายๆ มี ที่พักแขนนะครับ พร้อมที่วางแก้วน้ำนะแล้วมันเป็นสลักแบบนี้เฮ้ยมันโอเคดีเว้ยเฮ้ยโอเค มีช่องแอร์นะครับ2ช่องและปรับระดับแรงลมได้นะ แต่ไม่สามารถที่จะปรับเพิ่มอุณหภูมิได้แปลว่าแอร์เนี่ยเป็นอิสระ 2 โซนนะครับ โซนหลังไม่มี มีช่องเสียบ USB ให้คุณ 2 ช่องเป็น USB A 1 ช่อง USB C 1 ช่อง เฮ้ยโอเคว่ะที่ใส่ของเฮ้ยเท่เท่เท่นะครับโอเคมากๆนี่เป็นนี่ไฟ LED นะครับอันนี้เป็นไฟ LED มือจับนะและที่เท่ครับท่านผู้ชมครับ เครื่องเสียงนะเป็น B&O นะครับลำโพง 10 ตัว และผมจะให้คุณผู้ชมดูตรงจุดนี้ครับ ที่เปิดปิดประตู อยู่ไหนครับท่านผู้ชม อยู่ไหนครับท่านผู้ชมไม่มีเลยนะ ประตูนี้ไม่มีนะ แผงประตูนี้ไม่มีที่เปิดปิดเขาอยู่ตรงนี้ครับ นี่คือสลักเปิดปิดประตูจะอยู่ตรงนี้ เฮ้ย โอเคนะเท่ดีเหมือนกันนะเนี่ย แล้วดูลำโพง โอ้โห นี่เนียบมากเนียบมากนี่เป็นเหมือนตัวบุลำโพงเลยนะครับ มันเป็นพลาสติกแบบแผงประตูและแผงลำโพงเลยอ่ะ นี่มันเป็นแผงลำโพงชัดๆเลยแล้วก็ B&O ชัดเจน โอ้ เท่ดีว่ะไปเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าครับท่านผู้ชมครับ อลังการเฟี้ยวฟ้าวล้านเจ็ดมากครับสำหรับเจ้า Mach-E ตัวนี้ครับ และตอนนี้ผมกำลังจะเข้ามาในเจ้า Ford Mustang Mach-E นะครับท่านผู้ชมครับ นี่ ปรับเบาะไฟฟ้าสักหน่อย ก่อนอื่นต้องสตาร์ทให้แฟนๆเห็นกันครับว่าความโดดเด่นเขาคืออะไร หน้าจอนี้ครับ 15.5 นิ้ว แนวตั้งมาเต็มแบบนี้ นี่คือฟังก์ชันการ control รถทั้งคันนี้โหดูดิ โคตรใหญ่แล้วมันมีแบบแม่ volume อันนี้เป็น volume นี่ปรับ volume ได้ด้วยจ้าบจ้าบจ้าบโอ้โห เท่ดีเนาะปรับ volume แบบนี้โหดูฟังก์ชันนี่ผมก็ยังดูแบบคร่าวๆแอร์นะครับ อย่างที่เรียนให้ทราบแอร์ auto ซ้ายขวานะ แยกอิสระซ้ายขวามีให้คุณอยู่แล้วนะครับ นี่หน้าจอแบบนี้นะ Radio Phone นะครับ มีมาให้หมด เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Auto Android ได้อยู่แล้วโหให้มาโคตรเท่เลยว่ะ DAB นี่ก็คือตัวคลื่นนะครับ ตัวคลื่นวิทยุนะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยสปอร์ต 3 ก้าน และเสียงที่คุณได้ยินอยู่นี่มันวีดวีดอยู่นะ มันก็คือเสียงมอเตอร์ไฟฟ้าที่ทำงานอยู่นะครับ ปรับ 4 ระดับนะครับ เป็น 4 ทิศทาง ปรับ 4 ทิศทาง และหน้าจอนี้ขนาด 10 นิ้วนะครับ ให้ข้อมูลที่จำเป็นครบถ้วนอยู่แล้ว ตอนนี้นะครับมี range ระยะทางบอกเลยว่าวิ่งได้อีก 471 กิโล แบตตอนนี้มีอยู่ 98% นี่ก็คือความเร็วนะครับ ประตูหลังด้านซ้ายเปิดอยู่ นี่ทุกอย่างแจ้งตรงนี้หมด ตำแหน่งของเกียร์นะครับ ระยะทางที่วิ่งนะครับ นี่คือระยะทาง Trip A Trip B ให้มาหมดแล้วนี่ไฟเลี้ยวก็อยู่ด้านซ้าย ไฟเลี้ยวก็อยู่ด้านซ้ายปกติอยู่แล้วนะครับ ด้านขวานะครับเป็นในเรื่องของที่ปัดน้ำฝน แต่ที่มันโดดเด่นที่สุดนี่คือคอนโซลกลางนะครับ ก็คือดีไซน์ของคอนโซลกลางนี่โอ้โหดูดิ นี่เป็นลำโพงนะท่านผู้ชมด้านหน้าเนี่ยนี่คือลำโพงนะแผงลำโพงนะเนี่ยโหอยากรู้มากเสียงมันจะหึมแค่ไหนวะเนี่ยโหนี่ลาย Kevlar นี่เป็นหนังเดินด้ายแดงนะครับเบาะนั่งค่อนข้างสบายนะท่านผู้ชมนะครับเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ1 2เบาะไฟฟ้าปรับระดับ 6 ทิศทางคู่หน้านะเกียร์เป็นเกียร์แบบหมุนนะครับท่านผู้ชมครับเป็นแบบมือหมุนนะ PRND แล้วก็ L มี L ให้คุณด้วย มีระบบช่วยจอดให้คุณด้วยนะครับนี่ระบบ parking แล้วก็เบรกมือไฟฟ้า แต่ไม่มี auto brake hold ให้ที่วางแก้วน้ำ2แก้วตรงนี้ USB A USB C อยู่ตรงนี้มีขอบสีฟ้าๆแบบนี้ด้วยนะเออดูมันเป็นรถไฟฟ้าดีว่ะแล้วก็ wireless charge มีให้คุณด้วยแม่เว้ยมันน่าขับซะจริงๆน้องเอ้ย power outlet มีให้ 1 ช่องตรงนี้นะครับ เออ ให้มันดีเว้ย เนี่ย ที่ใส่ของโอเคมากๆ นี่กระจกตัดแสงอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ มีไฟให้นะครับ พร้อมกระจกนะครับ ซ้ายขวาแน่นอนนะครับอันนี้นะ มีมาให้ครบ โอเคอ่ะ นี่ที่วาง โอ้ย เนียบกริบเลยอ่ะ เวลาลงอ่ะโหเนียบกริบมากแม่โอเค มีสัญญาณ SOS ก็แปลว่าตัวนี้มีซิมนะครับ ตัวนี้สามารถที่จะใส่ซิมแบบนาโนซิมได้ด้วยอยู่แล้ว โอ้โห มาดีเว้ยตัวนี้ เราคงไม่มีโอกาสได้ลองขับหรอกครับท่านผู้ชมครับ บอกตรงๆเพราะรถตัวนี้นะครับมันนำมาจากผู้นำเข้าอิสระอยู่แล้วนะครับ อย่าง Car Loft นะดูสิ มันน่าใช้จริงๆไปเดี๋ยวเราไปสรุปกันด้านหน้ากันท่านผู้ชมครับ ว่าเจ้า Ford Mach E ตัวนี้เนี่ยน่าสนใจหรือไม่น่าสนใจในราคาค่าตัวที่ 4.29 ล้านบาทครับผม และก่อนที่จะสรุปนะครับ ผมลืมไปครับท่านผู้ชมครับ เจ้า Ford Mach E ตัวนี้ไม่มีเครื่องยนต์ใช่ไหม ดังนั้นที่ฝากระโปรงด้านหน้าเป็นที่เก็บของนะ นี่เก็บของไปเก็บของมานะครับ แต่ก็มีความร้อนของแบตเตอรี่อยู่ด้วยนะครับ ยังไงจะเก็บอะไรก็ระวังนิดนึงแต่มีพื้นที่เก็บสัมภาระให้แบตเตอรี่วางอยู่ใต้รถอยู่แล้วตัวนี้เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าโอเคนะแค่ดีอ่ะชอบชอบเนี่ยเขามีแบ่งเป็นช่องไว้ให้ด้วยนะครับ นี่คือด้านหน้าที่ฝากระโปรงด้านหน้าของเจ้า Ford Mach E มีโลโก้ม้าป่าอยู่ตรงนี้ด้วยเท่มากๆครับไปครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันว่าเจ้า Ford Mach E คันนี้เนี่ยน่าใช้หรือไม่น่าใช้อย่างไรครับ สนับสนุนโดยเคลียร์กว่าเข้มกว่าต้องฟิล์มไฮคูลเซรามิกแบล็ค และนี่แหละครับท่านผู้ชมครับกับเจ้า Ford Mustang Mach-E นะรถไฟฟ้ารุ่นแรกของ Ford ในโลกใบนี้ เราได้สัมภาษณ์ผู้บริหารของ Ford ประเทศไทยแล้วนะครับ ทาง Ford ประเทศไทยบอกว่าในวันนี้เนี่ย Ford ประเทศไทยยังไม่มีแผนที่จะนำเข้าเจ้า Ford Mustang Mach-E นี้มาจำหน่ายอย่างเป็นทางการแต่อย่างใด จึงเป็นช่องว่างจึงเป็นโอกาสนะครับของผู้นำเข้าอิสระอย่าง Car Loft Auto Import นะครับที่นำเข้าเจ้า Ford Mustang Mach-E ตัวนี้เข้ามาจำหน่ายในบ้านเราในราคาค่าตัวที่ 4.29 ล้านบาท และที่สำคัญคือในเรื่องของบริการหลังการขายทาง Car Loft Auto Import นะครับยืนยันชัดเจนว่าสามารถที่จะดูแลรักษาเจ้ารถคันนี้ได้อย่างแน่นอน ไม่มีปัญหาไม่มีการทิ้งลูกค้าแน่นอน เพราะเขามีประสบการณ์ในเรื่องของการดูแลรักษารถ EV รถไฟฟ้าหลาย ๆ ค่ายหลาย ๆ แบรนด์ไม่ว่าจะเป็น Porsche ไม่ว่าจะเป็น Tesla อยู่ในมือเขาเรียบร้อยแล้ว เจ้าตัว Ford Mach-E ตัวนี้ไม่เหลือบ่ากว่าแรงแน่นอน เขายืนยัน 100%นะครับว่ารถคันไหนที่ทาง Car Loft นำเข้ามาจำหน่ายรถทุกคันซ่อมได้และจบด้วย นี่คือคำมั่นสัญญาของผู้บริหารของ Car Loft ที่ยืนยันมานะครับว่าไม่มีการทิ้งลูกค้ารถคันไหนถ้าซ่อมไม่ได้ ไม่มีการนำเข้ามาจำหน่ายอย่างแน่นอน ดังนั้นเจ้าตัวนี้ซ่อมได้ครับโดย Car Loft และนี่คือรถไฟฟ้ารุ่นแรกของ Ford Motor หน้าตาแบบนี้สมรรถนะอย่างที่เราเรียนให้ทราบครับ 351 แรงม้า 580 นิวตันเมตร ความเร็วสูงสุด 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขับเคลื่อน 4 ล้อในรูปร่างหน้าตาแบบนี้ น่าสนใจมาก ๆ ถ้าคุณเป็นเจ้าของเจ้าม้าป่าไฟฟ้าตัวนี้ขับเท่ๆ แน่นอนครับ และนี่แหละครับกับการพาชมรอบคันนะครับของ Ford Mach-E First Edition รุ่นนี้เป็นรุ่นแรกของโลก น่าสนใจนะครับ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับ Ford ไฟฟ้าคันนี้ แสดงความคิดเห็นมาใต้โพสต์นี้ได้เลยครับ และเรามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันครับ วันนี้ autolifethailand.tv และผมนิธิโทปฐมขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาในการรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจกับผมด้วยครับ แล้ววันนี้นะครับขอตัวไปกับเจ้า Ford Mach-E คันนี้ครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ